สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับนะฮะเข้าสู่รายการ Java Tutorial อีกครั้งหนึ่งคลิปนี้เป็นคลิปถ่ายซ่อมนะครับ เนื่องจากว่า YouTube เป็นอะไรไม่รู้แล้วอัปโหลดไม่ได้ แล้วก็ไฟล์ก็หายนะครับเผื่อลบไปนะครับก็ต้องมาถ่ายซ่อมนะฮะก็จะเป็นตัวอย่างการใช้งาน method get selected value นะครับ ซึ่งก็คือเป็น method ที่ get ว่าไอ้เจ้า JList ตัวเนี้ยมัน selected value อะไรอยู่นะครับ โอเคนะฮะกลับมาดู NetBeans ของเราดีกว่านะครับก็นะฮะหลังจากที่ผมถ่ายไปแล้วนะครับเพิ่งถ่ายเจ้า print get selected value list ไปนะครับ ก็ไม่สามารถอัปโหลดได้สมบูรณ์ เนื่องด้วยสาเหตุบางประการนะครับ ก็เลยต้องมาถ่ายใหม่นะครับ ซึ่งคำสั่ง print selected value เนี่ยนะครับ ก็นะฮะมีวิธีการใช้งานยังไงนะฮะก็ขออนุญาตเลยแล้วกันนะฮะคำสั่งเนี่ยนะครับ ก็เป็นคำสั่งที่เอ่อจะตัวมันเนี่ยนะครับ ตัว object ของ JList เนี่ยนะครับ มันจะไปหาได้ว่าเอ่อ value ที่มันถูก select อยู่ของมันอ่ะ มันเป็นอะไร มีค่าเป็นอะไรนะฮะซึ่งดูจากตัว NetBeans เนี่ย มันก็บอกได้ว่ามัน return ออกมาเป็น object นะฮะ object ของอะไรก็แล้วแต่นะครับ โอเค ซึ่งมัน return ออกมาเป็น object แน่นอนนะฮะ ซึ่งแต่ว่าในโค้ดของเรานั้นนะฮะ ตัว tutorial ตัวนี้นะครับ มันเป็น object ของชนิด book นะครับ เป็น class book นั้นก็ต้องใช้ตัวแปร book เนี่ยที่เป็นชนิด book เนี่ยมาใส่นะฮะ แต่จะสังเกตได้ว่าเราจะใส่แล้วเนี่ยมันก็ยัง error อยู่ เพราะเนื่องจากว่าตัว object เนี่ย return เป็นตัว method เนี่ยมัน return เป็น object ดังนั้นเราต้องทำการ cast type ก่อน แบบนี้โดยการใช้วงเล็บนำหน้าตามด้วยชื่อคลาสที่ต้องการให้มันเปลี่ยนเปลี่ยน type มัน เปลี่ยนชนิดข้อมูลเป็น book จาก object ให้เป็น book แต่การที่จะเปลี่ยนอย่างนี้ได้เนี่ยเราต้องระมัดระวังได้ว่า เออเจ้าตัว object ที่มัน return ออกมาเนี่ยมันเป็นตัวแปรประเภท book แน่นอนนะครับ เป็น instance ของ book แน่นอนนะถ้าไม่ได้มันก็จะ error นั่นเอง ก็จะมี error ขึ้นมาให้เราต้องมา try catch ต่อนะฮะทีนี้เราก็ดูก่อนว่าเราได้ออกมาแล้วเราจะทำยังไงนะครับ เราอาจจะ print นะครับ print เลยนะครับก๊อปไปจากข้างล่างนะครับ ขึ้นมา ก็จะเป็นการ print book name นะครับ เอา b จุด get name ขึ้นมานะครับ แบบนี้ หรือว่าเป็น price นะครับ b จุด get price ขึ้นมานะฮะลองรันดูดีกว่านะครับ จากตัวอย่างนะเมื่อรันดูแล้วของเราเนี่ย มันจะมีหนังสือเนี่ยที่ใส่ไว้ให้อยู่สามเล่มนะครับ จากตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ จากคลิปที่หนึ่งซึ่งเมื่อเราเลือกเนี่ยนะฮะเราก็สามารถกดคำสั่ง print selected value ขึ้นมา ผลที่รับที่ได้เนี่ยก็ได้ข้อความหรือข้อมูลนะของ object ที่เรากำลังเลือกนั้นอยู่นะฮะ แต่ถ้าเกิดไม่เลือกล่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ สมมุติเราไม่เลือกเลยแล้วเรากดไปมั่วๆปึ้งผลที่ได้มันก็จะบอกว่าเออมันเป็นการอ้างถึง null pointer exception นะคือเป็นการอ้างถึงตัวแปรที่ไม่มีอยู่จริง เป็นค่าว่างนะครับ เป็นเพราะว่าตัวแปร b เนี่ยมันมีค่าเป็น null ดังนั้นเราก็ต้องทำการดักให้มัน if b เท่ากับ null อย่างนี้นะครับ ก็อาจจะบอกว่านะครับ you should selected at least one book แบบนี้นะครับ แล้วก็ else นะครับ ถ้ามัน select แล้วก็พิมพ์ข้อความออกมาแบบนี้นะครับ ลองรันดู โอเค เราไม่ได้กดเลือกเลยเห็นไหม ก็จะขึ้นละ you selected at least one book you should โอ้พิมพ์ should ผิด ขออภัยนะครับนะพิมพ์ should ผิด ไม่รู้ผิดถูกภาษาแกรมมาภาษาอังกฤษหรือเปล่าว่าผมก็ไม่ค่อยเชี่ยวชาญภาษาอังกฤษเท่าไหร่นะแต่พยายามใช้ให้เป็นประโยชน์ให้มากที่สุดจะได้ชินๆนะครับนะฮะก็เห็นว่าเราสามารถที่จะเลือกได้นะครับว่ามันเป็นอะไรออกมานะครับนะครับเราเลือกสองอันมันก็จะออกเพียงแค่อันเดียวนะฮะแบบนี้นะครับงั้นก็คลิปนี้นะครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ โอกาสหน้านะครับคลิปถัดไปก็จะเป็นการใช้ Print Selected Value List นะครับ ซึ่งผมถ่ายไปแล้วคลิปนี้เป็นคลิปถ่ายซ่อมนะครับ ก็วันนี้ก็เพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ